ครับ CBR หัวฉีดนะครับ อยากได้ไฟหน้า เป็น LED นะครับ ก็จะใช้หลอด OSRAM ขั้ว H4 นะครับ เปิดไฟหน้าน่าจะเป็น DC อยู่แล้วนะครับเปิดไฟหน้า สูงต่ำเป็นหลอดเดิมเป็นฮาโลเจนนะครับ หลอดเดิมฮาโลเจน สูงต่ำยังติดปกตินะ มันก็ ไม่ต้องแปลงนะครับ ใส่ได้เลย เพราะว่าหลอดรุ่นนี้ระบุว่า AC แล้วก็ DC อันนี้เป็น DC ก็ดีเลยนะ ใส่ได้เลยแต่จะใส่ยากนิดนึงมันแคบนะครับ ช่องนี้นะ เนี่ย ต้องล้วงเข้าไปตรงนี้นะครับ จะแคบหน่อย ครับนี่นะ ช่องนี้นะครับ เห็นมียางหุ้มอยู่นะครับ มียางหุ้มอยู่ เดี๋ยวทำการล้วง ถอดปลั๊ก3ขาออกมานะครับ เดี๋ยวทำการล้วงนี่นะครับเนี่ยเห็นหลอดไหมถอดปลั๊กนะครับ นี่นะครับ ถอดปลั๊กออกมาแล้ว มันก็จะมี ยางนะครับ ยางหุ้มอยู่ จะดึงยางออก ยางกันฝุ่นนะครับ ต้องปลดยางกันฝุ่นออกมา มองไม่เห็นนะ มันแคบครับ ครับนี่นะครับ ยางกันฝุ่น ครับแล้วก็ ปลดสปริงออกนะครับ ดึงหลอดออก เห็นไหมเห็นสปริงด้านในไหมครับ เนี่ย ดึงหลอดออกมา ครับเป็นหลอด ฮาโลเจนเดิมนะครับ อยู่อย่างนี้นะ ครับลักษณะ แบบนี้นะ ครับ นี่นะครับ ด้านใหญ่อยู่ด้านนี้ก็หันขึ้นบน อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแกะดู ครับนี่นะ หัน เงี้ยงด้านใหญ่เนี่ย มันจะมี3ช่องขั้ว H4 นะ เหมือนขั้วรถยนต์เลยครับ เนี่ยจะเป็นพวก ยามาฮ่าก็จะเป็นพวกยามาฮ่าฟิน เนี่ยใส่ได้ นี่นะครับ หัน เงี้ยงเนี่ยด้านใหญ่นี่ขึ้นบน จะใส่ยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ครับ เราจะเสียบหลอดลองก่อนนะครับ ว่าหลอดไฟมันใช้ได้ไหม เสียบเข้าไปแล้วก็เปิดครับ ติดนะครับ ติดแล้วก็ สูงต่ำสูงต่ำนะครับ ใช้ได้นะครับ ครับก็จะเห็นว่าอันเนี้ย ใส่ยากถ้าไม่ตรงก็จะอย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยเข้าล็อกแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราง้างสปริงขึ้นมาใส่กุ๊บก็ใส่ยางกันฝุ่นก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม จะเห็นได้ว่าเกี่ยวสปริงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะให้ดูช่องก็ ช่องนี้นะ เห็นไหม เดี๋ยวไฟส่องให้ดูนะครับ ก็จะทำยากหน่อยนะ เนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ มองยังไงก็ไม่เห็นนะแคบ ครับ นี่นะตรงที่ตรงไฟนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ยางกันฝุ่น ครับใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันติดตรงรีเลย์นะใส่ยากใส่ยางนะ ถ่ายยังไงก็ไม่เห็นต้องล้วงเอานะครับ ด้านนี้นะ ครับลองเปิดไฟดูนะครับ ติดแล้วนะครับ สูง ต่ำสูงต่ำ สูงต่ำนะครับปกติ เปิดไฟ ปิดไฟครับเปิดไฟ เปิดไฟ ไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำ ครับก็จะใส่ยางนิดนึงต้องล้วงเอา ก็ใส่ยากตรง ยางกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยนะต้องค่อยๆมันติดรีเลย์นะครับต้องค่อยๆหมุนดูให้ดีใจเย็น รื้อก็คงจะไม่คุ้มนะรื้อเยอะ ล้วงเอาแบบนี้แหละ นี่ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดก็ติดเลยไม่มีปิดเปิดนะครับ ดูที่มันกินกระแสไหมหลอด มันเป็น DC มาเลยนะเนี่ย เปิดไฟเลี้ยวไม่กินนะครับก็ใช้ได้นะชิปเขาใช้ได้นะไม่กินกระแสเลยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวอยู่ เดี๋ยวลองสตาร์ทว่ากินไฟหน้าไหม นิดหน่อยนะครับ ไฟนิ่งดีนะครับ